ลมเย็นเย็นพี่น้อง ขึ้นมาบนเขาก็อย่างว่านะเนาะลมมันก็เย็นแหละเนาะ หินเหล็กไฟนะคะ เราไม่เคยมาเลยนะเส้นนี้เรามีแต่เข้าเส้น ตรงที่ไปข้างหน้าตรงหน้าเลย นี่ฝรั่งพาเดินนะคะสังเกต ฝรั่งเดินนำหน้านะคะโอ้ย อันนี้ทัดดีกัน เมื่อยขา เป็นจุดที่อ๋อที่เขาเคยเห็น สมัยบวชพราหมณ์ เขาจะเอาอาหารมาให้ลิง ผลไม้ แต่เราจะเดินไปอีกทางหนึ่งแต่เขาคงจะเอารถมอเตอร์ไซค์ขับมาเส้นนี้อะเนาะ คนที่เขาเอามาให้อ่ะ โอ้ย หอบอีกแล้ว โอ้โห โอ้อ๋อจริงด้วย จุดนี้ที่เอาอาหารมาให้ลิง จะเห็น วิวข้างบนของ หัวหินนะคะ ลิงมันคงยังไม่มาตอนนี้ล่ะ เพราะว่าไม่ใช่เวลาอาหารมันเนาะ เห็นต้นนี้นึกถึงอะไร ที่บ้านโมนาเรียก ยับเยี่ยวนะคะที่เป็นลูกกลมๆดำๆเล็กๆอ่ะ บ้านนอกเนาะ เขาเอาปูนมาราดเพื่อให้เดินง่ายขึ้นนะคะ ขึ้นมาต้องระมัดระวัง นะคะ อ๋อ ภูเขาอีกแล้วพี่เนาะ แต่เป็นจุดที่สูงที่สุดของหัวหิน ใช่ไหมหื ดูสิ เขาเรด้า คือ จุดส่งสัญญาณต่างๆเนาะ ฝรั่งเดินขึ้นมาแล้ว มีที่กั้นตรงนี้แสดงว่าเอาไว้กักน้ำให้สัตว์นะคะให้ลิง เพราะว่า ป้าโมนาเคยขึ้นมาให้อาหารตรงนี้ อยู่รอบหนึ่ง ขึ้นมาให้อาหารเขา แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาของเขาเนาะเขาคงยังไม่มา เห็นหัวหิน ทั้งหมดอันนี้คือเขาเรด้านะจ๊ะ เขาเรด้า เขาเรียกว่า จุด checkpoint จุดที่2เหรอ อันนี้ต้นอะไรมันน่าจะกินได้มั้งเนาะ โอ้ดูสิ พี่น้อง ดูสิดูสิเห็นทั้งหมดเลย ของหัวหิน หัวหิน แต่อย่าถามนะว่าตรงไหนเป็นตรงไหน โมนาไม่รู้จักชื่อเขาหรอกนะคะ โมนาไม่รู้จักชื่อเนาะ โอ้ยแต่คงไม่เดินไปอีกแล้วนะคะกลัว คือ กลิ้งโคลยโคลยไปเลยเด้ถ้ากลิ้งไปเนี่ย หัวหิน เทอร์มินอล อันนี้ตรงนี้คือหัวหินเทอร์มินอล ตึกนู้นอะไรไม่รู้ นะคะ เนาะ ตึกอันไกลนู่นน่าจะเป็นศาลใช่ตรงนู้นอันไกลนู่นน่าจะเป็นศาลเยาวชนนะ ศาลเยาวชนหัวหินศาลหัวหินนะคะ เนาะ ตึกนี้สีฟ้านะ สีฟ้าอดีตคืออพาร์ตเมนต์ของป้าโมนาเองสมัยป้าโมนามาอยู่ หัวหินนะคะ ตรงนี้เป็นสนามกอล์ฟหลวงหัวหินนะคะนี่สนามกอล์ฟหลวงเห็นรถกอล์ฟเลยเนาะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นรถกอล์ฟไหมเนาะรถกอล์ฟวิ่ง นะคะ โอเคค่ะนี่ก็ให้ดูว่า หัวหินก็จะมีเรือ รักษาพระองค์นะคะก็จะมีเรือรักษาน่านน้ำเนาะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นเขาตะเกียบนะคะเขาตะเกียบเนาะ โมนาจะหาโรงแรมที่โมนาพักนะคะจะเห็นไหมตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นโรงแรม คนไหนขึ้นมาข้างบนก็ระวังเรื่องหมวกนะคะ น่าจะเป็นสีน้ำเงินนี้นี่สีน้ำเงินนี้อันนี้เป็นโรงแรมที่โมนาอยู่ เนาะใช่อันนี้สีน้ำเงินนี้ ติดทางรถไฟเนี่ยอันสูงเนี่ยเป็นโรงแรมที่โมนาอยู่ นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหรือว่าจะชมอีกชมอีกไหมชมอีกไหมนี่คือสูงที่สุดในหัวหินที่มองเห็นเนาะ Den er hotel for vi bor her. Og hendes stand her. Og hendes stand her. Den er blå, det er vores bord. Det er golfkort her.
Den her golf.
Nå, golf.
Den her to, du ser her.
Ja, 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 det har øjne.
เนาะโอเค เขาบอกเขามีตานะ ขอบคุณนะคะ ฝรั่ง ฝรั่งบอกฝรั่งมีตา Pas på, skat, du må ikke mere nej skat stop อย่าไป Må ikke gå mere stop.
Nej, nej, der er video.
Nej skat stop. เสียวหล่นตุ๊บไปนี่คือแตกเลยนะ รุ่นนี้หล่นตุ๊บคือแตก Skat stop Du ikke hører mig.
Du hører ikke det.
Stop. ป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ฝรั่งไม่ฟังไม่อยากดูหรอก <sighs> ทำคลิปสัก8 นาทีนะ ขอสัก8 นาทีนะคะเนาะโหดูความสูงเลยค่ะพี่น้อง มุมนี้ เห็นหัวหินนะคะ หัวหินเทอร์มินอลเนาะไกลๆนู้นอะไรก็ไม่รู้ สวยนะคะ หินตันนู่นหินตันอันนู้นปลายนิ้วนะคะ หินตันอยู่อันนี้ หินตัน อันนี้น่าจะเป็นโรงแรมแกรนมั้งเนี่ยสีแดงๆเนี่ยโรงแรมแกรน